วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ อันนี้เป็น อุปกรณ์ไลฟ์สดนะคะทุกคน ก็จะมี ขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็มี โคมไฟนะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมช่วยในการทำ YouTube ของเรานะคะ ตัวนี้สั่งออนไลน์มานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขา ขาตั้งนะคะ อันนี้สูง สองเมตรนะคะทุกคน
ส่วนของความสูงของขาตั้งนะคะ สามารถยืดให้สูงได้ถึง สอง เมตรเลยค่ะ ร้านที่เราสั่งนะคะ เขาไม่มีคู่มือมาให้ เราก็เลยต้องเปิดดูวิธีการประกอบแล้วก็รูปในแอปที่เราสั่งนะคะ
ตัวนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ อันนี้จะเป็นโคมไฟ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้เป็น ก็ดึงออกมา อันนี้จะเป็น หัวที่เอาไว้ต่อนะคะทุกคน มีสาย ยู เอส บี อันนี้ก็จะเป็น หลอดไฟนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวต่อ อันนี้เป็นรีโมทนะคะ เป็นรีโมท เดี๋ยวเรามาลองประกอบดูกันค่ะ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวยึดโคมไฟนะคะ จะหมุนตัวนี้เข้ามากับตัวนี้ก่อน เอาพ่อหมุนเลย ไม่ต้องหมุนแน่น ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน จริงๆมันยื่นให้สูงกว่านี้ได้อีกนะคะ แต่ว่า เราเอาความสูงแค่เท่านี้พอเนาะ นะคะ ความแข็งแรงก็แข็งแรงระดับหนึ่งค่ะทุกคน ตามราคานะคะ อันนี้โทรศัพท์ Samsung Galaxy Note เก้า นะคะ ก็หนักพอสมควรก็ จับอยู่นะคะ ถือว่าแน่นโอเคเลยค่ะ นี่นะคะ ราคาย่อมเยานะคะสำหรับคนที่ไลฟ์สดนะคะ หรือว่า จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดก็โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเสียบไฟกันเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ เราจะเสียบกับ ยู เอส บี เขาไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะคะทุกคนเราต้องใช้อะแดปเตอร์ของเราเอง เสียบไปแล้ว เดี๋ยวลองเปิดดู นี่ถ้าเสียบแล้วไฟก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ อ่า ไฟสว่างแล้วจ้า
ลองปิดไฟไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสามารถเพิ่มความสว่างได้นะคะทุกคน หรือว่าลด เพิ่มความสว่างลดความสว่างได้นะคะ ไฟสีขาวนวลนะคะทุกคน เดี๋ยวลองปิดไฟ นี่ ไฟสว่างมากเลยนะคะ สว่างทั้งห้องเลย ตรงนี้ พอเปิดไฟ นี่ค่ะทุกคน โอเคเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเขามีรีโมทให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูรีโมทกันนะคะ อันนี้เป็นรีโมท สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการถ่ายคลิปอยู่นะคะ ขาตั้งกล้องพร้อมหลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ราคาไม่แพงเลย วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง chutinan channel ด้วยค่ะ